มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
รายการพระคัมภีร์ทางอากาศมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ผู้ประกาศข่าวประเสริฐจัดเสนอ คุณผู้ฟังครับ เราได้อ่านและศึกษาใน พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ในพระธรรม Nehemiah เมื่อตอนที่แล้วเราได้อ่านและศึกษาในบทที่ 8 ถึงข้อ 11 นะครับ มาในวันนี้ครับเราก็จะมาอ่านและศึกษาต่อในพระธรรม Nehemiah ก่อนที่จะอ่านและศึกษาต่อนั้นผมถือโอกาสทบทวนเมื่อตอนที่แล้ว บทที่ 8 นี้เนื้อหาหลักก็คือเอสราอ่านธรรมบัญญัติมีการเรียก ประชาชนชาวอิสราเอลมาร่วมประชุมกัน ที่ ประตูน้ำ เฉพาะผู้ที่เข้าใจได้นะครับคือเป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายเด็กเล็กๆที่ร้องไห้กระจองงอแงนั้นเข้าใจว่ามีการจัดที่เอาไว้ ต่างหากสำหรับ คนที่ดูแลเด็กเหล่านั้น ประชาชนก็มาร่วมชุมนุมกันภายในกำแพงเมืองเยรูซาเล็มที่ประตูน้ำมีชื่อของบุคคล ยืนกระจายอยู่ตามจุดต่างๆร่วมกับฝูงชน ท่านเอสราผู้เป็นธรรมจารย์ก็ อ่านธรรมบัญญัติตอนหนึ่ง จากนั้นก็หยุดแล้วชายที่ยืนตามตำแหน่งต่างๆใน ชุมนุมชนเนี่ยก็ถามที่ประชุมว่าเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินหรือไม่ ใครไม่เข้าใจ ก็ถามแล้วก็มีการอธิบาย ดังนั้นคนที่ได้รับมอบหมายหน้าที่เนี่ย ก็จะอธิบายธรรมบัญญัติเป็นส่วนๆจากที่ได้อ่านไปให้กลุ่มชนเนี่ยได้ฟัง การอ่านธรรมบัญญัติและการตอบคำถาม ทำให้ประชาชนเข้าใจธรรมบัญญัติ พวกเขาก็ยืนขึ้นในที่ของเขา และเมื่อมีสิ่งใดที่ไม่เข้าใจก็จะได้รับการตอบให้ เข้าใจนี่เป็น ความเชื่อส่วนตัวว่าพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ ได้รับการสอนด้วยวิธีนี้เช่นเดียวกันและในส่วนที่ไม่ชัดเจนก็จะมีการอธิบายครับ ในขณะเดียวกันนะครับ บทที่8ข้อ8นี้เราก็เรียนรู้ว่ามีวิธีที่ใช้ในการเทศนาสั่งสอนเนี่ยหลายๆวิธี ทั้งการจูงใจใช้ความรู้ และมีอีกหลายวิธีที่เกี่ยวพันกันพระคำของพระเจ้าเป็นพระพรของเรา เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงภายในใจเราคือเราต้องการที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง นอกจากนี้ครับพระคำของพระเจ้าเนี่ย ทำให้เรา อยากจะทำอะไรเพื่อพระเจ้าด้วยอีกประการหนึ่งครับ พระคำของพระเจ้านั้นนำความชื่นบานมาสู่ชีวิตของเรา เมื่อเราได้ฟังพระคำของพระเจ้า อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสำนึกในความผิดบาป ความบกพร่อง นะครับ แต่สิ่งที่ตามมาคือทำให้เราเกิดความชื่นบาน นี่ก็เป็นบทเรียนนะครับในการไปนมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์ มีหลายคริสตจักรที่ สมาชิกมาด้วยภาระอันหนักหน่วง ตลอดสัปดาห์มาถึงวันอาทิตย์นะครับเข้าโบสถ์ และกลับออกไปด้วยใบหน้าเศร้าเหมือนเดิม ทั้งที่ ควรจะเป็นนะครับคือพี่น้องคริสเตียนที่มาคริสตจักรแล้วแม้จะมีภาระที่หนักอึ้ง แต่ภาระนั้นควรจะหมดไป ในการนมัสการพระเจ้า และพวกเขาก็ควรจะออกคริสตจักร หลังจากนมัสการเนี่ยออกไปด้วยหัวใจที่ชื่นชมยินดีที่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า เหมือนกับเหตุการณ์ที่เอสราได้อ่านธรรมบัญญัติให้ประชาชนฟังที่กำแพงเมืองใกล้กับประตูน้ำนะครับ เอาละครับเรามาอ่านและศึกษากันต่อนะครับ ในพระธรรม Nehamiah บทที่8ข้อ12และประชาชนทั้งปวงจึงไปกินและดื่มและส่งส่วนอาหาร เปรมปรีกันเป็นที่ยิ่ง เพราะเขาทั้งหลายเข้าใจถ้อยคำซึ่งประกาศให้เขาฟังนั้น ผมเองหวังว่าการเรียนรู้พระคัมภีร์เนี่ยจะทำให้จิตใจของเรานะครับชื่นชมยินดี มีจดหมาย3ฉบับนะครับฉบับแรกเนี่ยมาจากมิชชันนารี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยท้อแท้ แต่ว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยก็นำความชื่นชมยินดีมาให้ ฉบับที่2เป็นเรื่องของครอบครัวที่กำลังแตกแยก พระคำของพระเจ้าก็ได้ช่วยให้ครอบครัวนี้มีความสุขขึ้นมาได้ และฉบับสุดท้ายเป็นเรื่องของผู้ชายที่ มีความขมขื่นใจกับตัวผมเอง เขาได้รับ อิทธิพลมาจากชายคนหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูนะครับ แต่ว่าพระคำของพระเจ้าก็ทำให้ใจของเขานั้น ชื่นชมยินดี นะครับมีผลดีต่อชีวิตและมีท่าทีที่ถูกต้องด้วย ก็เหมือนกับข้อ12นะครับ ประชาชนที่ได้ยินแล้วก็กลับไปกินและดื่มและส่งส่วนอาหาร เปรมปรี กันเป็นที่ยิ่งครับ เพราะเขาทั้งหลายเข้าใจถ้อยคำซึ่งประกาศให้เขาฟังนั้น ข้อ13ครับณวันที่2หัวหน้าของตระกูลแห่งประชาชนทั้งปวงพร้อมกับบรรดาปุโรหิตและคนเลวีมหาเอสราธรรมาจารย์พร้อมกัน เพื่อจะศึกษาถ้อยคำของธรรมบัญญัติ การเริ่มต้นการศึกษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าครับทำให้ผู้นำหลายคน เข้ามาหาเอสราในวันต่อมาเพื่อรับคำสอนอีกครับ ในระหว่างการประชุมศึกษาพระคัมภีร์ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้สึกประทับใจนักนะครับถ้ามีคนมาพูด ว่าคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหดีมากเลย เขาได้รับพระพรมากมายจริงๆจากการเรียนพระคัมภีร์ครับ ที่ผมบอกว่าไม่ประทับใจคือเมื่อเขาพูดอย่างนี้วันต่อมาคือวันจันทร์ เขาก็ไม่มา ครับก็เลยสงสัยว่าเขาจริงใจต่อสิ่งที่ได้พูดไปเมื่อวันอาทิตย์หรือไม่นะครับ ถ้า เราประทับใจมีประโยชน์ ถ้าสำคัญ วันต่อมาก็ควรมีผลสืบเนื่องต่อมาครับเหมือนกับข้อ 13เนี่ยนะครับคือพวกหัวหน้าผู้นำเนี่ยก็มาหาท่านเอสราเพื่อจะมารับคำสอนอีกนะครับหลังจากที่วันก่อนนั้นได้สอนใหญ่เป็นครั้งหนึ่งแล้วครับ ข้อ 14ถึง16 ครับ และเขาเขียนไว้ในธรรมบัญญัติว่าพระเจ้าได้ทรงบัญชาโดยทางโมเสสว่าประชาชนอิสราเอลควรจะอยู่เพิงระหว่างเทศกาลเลี้ยงในเดือนที่ 7และเขาควรจะประกาศและป่าวร้องในหัวเมืองทั้งปวงและในเยรูซาเล็มว่าจงออกไปที่ภูเขา กิ่งต้นน้ำมันเขียวใบอินทผลัมและกิ่งไม้ใบดกอื่นเพื่อทำเพิง ดังที่ได้เขียนไว้ ประชาชนจึงออกไปเอากิ่งไม้เหล่านั้นมาและทำเพิงสำหรับตัวต่างอยู่บนหลังคาบ้านของตนและตามลานบ้านของตน และในลานพระนิเวศของพระเจ้าและในลานเมืองที่ประตูน้ำและในลานเมืองที่ประตูเอฟราฮิม จากข้อ 14ถึง16 นี้ครับเป็นภาพ ที่เราเห็นถึงงานเลี้ยงเฉลิมฉลองพระวิหาร ผู้ที่อยู่ในเพิงครับคือคนที่จะได้เตือนชาวยิวทั้งหลาย ถึงความห่วงใยและการปกป้องของพระเจ้าที่นำอิสราเอลเดินทางออกจากการเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์จนมาถึงแผ่นดินคานาอัน เหมือนอย่างที่บอกมานะครับเรื่องราวในสมัยของเนหะมีเนี่ยได้มีการเปิดอ่านในธรรมบัญญัติและก็เชื่อฟัง พวกเขาได้ฟังถ้อยคำและทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาครับ พี่น้องคริสเตียนครับสิ่งหนึ่งครับเมื่อเราได้อ่านและเรียนรู้พระคัมภีร์ก็คือว่าเราควรจะมีความชื่นชมยินดี หรือว่าเกิดความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราเมื่อได้เรียน และอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน แต่ว่าความชื่นชมยินดีนั้นจะจบลง โดยที่ไม่ได้เชื่อฟังและไม่ยอมทำตามในสิ่งที่เราอ่านไป ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันต้องมีผลตามมา เป็นการเชื่อฟังและการกระทำตามในสิ่งที่เราได้รับจากการอ่านพระคัมภีร์ ในบทต่อไปครับเราจะเห็นว่าผลที่ ได้รับจากการอ่านพระคัมภีร์ครั้งสำคัญนี้ นำมาถึงการฟื้นฟูครับ นำมาถึงการฟื้นฟู เราจบบทที่ 8 ครับ ต่อมาครับ ขึ้นบทที่ 9 บทที่ 9 กับบทที่ 10 นี้ครับเนื้อหาหลักก็คือการอธิษฐานและการฟื้นฟูครับเนื้อหาหลักของบทที่ 9 และบทที่ 10 คือการอธิษฐานและการฟื้นฟู คุณผู้ฟังคงจะจำได้นะครับเมื่อเราได้ศึกษาในหนังสือ เอสราผมได้บอกเกี่ยวกับหนังสือ Nehemiah ที่มีบทสำคัญอยู่ในบทที่ 9 Nehemiah บทที่ 9 และดาเนียลบทที่ 9 เอสราบทที่ 9 มีหัวข้อสำคัญในเรื่องของการฟื้นฟูครับ ตอนนี้ครับให้เราได้เข้าใจอย่างชัดเจนถึงความหมาย ของคำว่าฟื้นฟู คำนี้ เราได้ยินกันบ่อยในการประชุม ฟื้นฟูที่จัดขึ้น ตามที่ต่างๆและเราเองก็เข้าร่วมการประชุมฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟู ในคริสตจักรหรือในคณะ หรือหลายๆคริสตจักรหลายๆคณะ ฟื้นฟูกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่มีวิทยากรคือ ผู้รับใช้พระเจ้า จาก ต่างประเทศหรือในประเทศ คำว่าฟื้นฟูเนี่ยเราได้ยินบ่อยและไปร่วมบ่อยครับ แต่ว่าคำว่าฟื้นฟูเนี่ยมีคนเข้าใจผิดกันมากมาย ฟื้นฟูเนี่ยหมายถึงการที่ชีวิตกลับสดชื่นและเข้มแข็ง และยังหมายถึงการมีจิตสำนึกจากชีวิตที่ เคยไร้แบบไม่มีประโยชน์ไร้ค่านะครับแต่ว่ากลับคืนสู่สภาพที่ดีขึ้น นั่นคือความหมายครับ อาจารย์เปาโลก็พูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ โดยเฉพาะการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมโรมบทที่14ข้อ9ว่าพระคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนอีก เพราะเหตุนี้เองพระคริสต์จึงได้ทรงสิ้นพระชนและได้ทรงคืนพระชนอีกเพื่อจะได้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนตายและคนเป็น นี่เป็นการใช้คำว่า ฟื้นฟูอย่างถูกต้องครับ เห็นได้ชัดว่าการใช้คำว่าฟื้นฟูของเรานั้นมีขอบเขตอยู่ในกลุ่มของคริสตชน หมายถึงการที่คริสตชนเนี่ยอยู่ในสภาพฝ่ายจิตวิญญาณที่ตกต่ำ ห่างออกจากพลังการฟื้นฟูนะครับ การฟื้นฟูก็ถูกใช้เช่นนี้ ในบทนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ด้วย และผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงทราบว่าคำคำนี้มีความหมายกว้าง ถึงคนที่เข้ามาหาพระคริสต์ด้วยนะครับ แน่นอนทีเดียวครับคนคนหนึ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอีกคนหนึ่ง เราไม่สามารถรับชัยชนะเหนือจิตใจได้ถ้าคนของพระเจ้าไม่มีการฟื้นฟูเลย ในบทนี้เราจะได้เห็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูหลังจากที่มีการอ่านธรรมบัญญัติของพระเจ้า การอ่านธรรมบัญญัติมีการอ่านกันในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลานั้นจะนานเท่าไหร่เนี่ยผมเองก็ไม่ทราบได้ว่านานเท่าไหร่นะครับ ท่านเอสราธรรมจารย์ได้อ่านบนธรรมาสน์ที่ประตูน้ำ ประชาชนได้ร้องไห้คร่ำครวญ พวกเขาแสดงออกถึงความรู้สึกในการที่ได้ยิน ธรรมบัญญัติ เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย และมีผลเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงตามมาครับและนำไปสู่เรื่องที่สำคัญสำหรับพวกเขา พวกเขาได้ระลึก ว่านานเท่าไหร่แล้วนะครับ ที่เขาตกจากมาตรฐานที่พระเจ้าได้ทรงตั้งไว้ ให้เขา เราอาจจะเห็นได้ในหนังสือเอสราว่ามีผลสำหรับตัวเขาเองด้วยนะครับ เราควรทราบได้ว่าการฟื้นฟูนั้นจะไม่มีทางแยกออกจากพระวจนะของพระเจ้าได้ การฟื้นฟูจะไม่มีทางแยกออกมา หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับพระวจนะของพระเจ้าไม่มีทางครับต้องเกี่ยวข้องกัน มีผู้รับใช้ที่มีชื่อเสียงชื่อว่าดไวท์ แอล มูดี้ บอกว่าการฟื้นฟูที่จะมาถึงหลังจากนี้จะเป็นการฟื้นฟูพระวจนะของพระเจ้ามากกว่าวิธีการและสิ่งอื่นๆที่ไม่จำเป็นต่อการฟื้นฟูครับ เอาละครับมาสังเกตว่าพระเจ้าทรงทำอย่างไรกับประชาชน ที่อยู่ในพระธรรม Nehemiah ในตอนนี้นะครับ ข้อ1ครับ ในวันที่24เดือนนี้ประชาชนอิสราเอลได้ชุมนุมกันถืออดอาหารและนุ่งห่มผ้ากระสอบและเอาดินใส่ศีรษะ และคนอิสราเอลได้แยกตนออกจากชนชาติต่างๆและยืนสารภาพบาปของตนและสารภาพกรรมชั่วแห่งบรรพบุรุษของเขา ข้อนี้บอกว่า ประชาชนสารภาพความผิดบาป ทั้งบาปของตนเอง และของบรรพบุรุษ ข้อ3และเขาลุกขึ้นในที่ของเขาและอ่านธรรมบัญญัติของพระเจ้าของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาอยู่3ชั่วโมง อีก3ชั่วโมงเขาสารภาพและนมัสการพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาทั้งหลาย พระวจนะของพระเจ้าเปิดเผยให้เห็นถึงความบาปของตนเอง การอดอาหารการสวมเสื้อผ้ากระสอบการซัดขี้เถ้านะครับที่ปรากฏเนี่ยเป็นการแสดงถึงความจริงใจ แล้วการสารภาพการสรรเสริญนมัสการก็ตามมาครับ สมัยนี้ครับเรียกว่ามีสภาพของสังคมที่อาจจะหนักกว่าสมัยก่อนครับ ถ้า ประชาชนจะหันกลับมาหา พระวจนะของพระเจ้า ก็จะต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่และก็เริ่มสารภาพว่ามีสิ่งใดบ้างที่ทำให้พวกเขาต้องตกต่ำเสื่อมทรามไป และการสารภาพความบาปเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ต้องตามมาครับจะเป็นในคริสตจักร จะเป็นในที่ประชุมฟื้นฟูก็แล้วแต่ครับ คุณผู้ฟังและผมเองก็ไม่ อาจจะทำอะไรได้นะครับถ้าไม่มีการสารภาพบาปของเราเสียก่อน และถ้าเราไม่ได้รู้สึกจริงๆว่าเราเองเนี่ยมีบาปที่ต้องสารภาพ มันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เกิดการฟื้นฟูตามมาครับ เราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาสู่ พระวจนะของพระเจ้าครับ ลูกหลานของอิสราเอลได้อ่านธรรมบัญญัติโดยใช้เวลา1 ใน 4ของวัน จากข้อ 3 นี้นะครับ จากนั้นพวกเขาก็ทำบางสิ่งบางอย่างตอบสนองสิ่งที่ได้อ่าน คือพวกเขาสารภาพความผิดบาป คุณผู้ฟังจะ ไม่ ดึงพระเจ้าให้มาอยู่ในระดับเดียวกับเราได้นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่พยายามเอาพระเจ้ามาอยู่ในระดับเดียวกับเขา จริงๆแล้วพระองค์เนี่ยสูงเกินกว่า และเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบจนถึงมาตรฐานของพระเจ้าได้ด้วย ถ้าใครพูดได้นะครับ บอกว่าทำได้ ดูนะครับว่าเขาหลอกตัวเองหรือไม่ ผมเองไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับแต่พระคัมภีร์เนี่ยได้พูดเอาไว้ ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลยถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 8-9 นะครับ ถ้าได้อ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วเนี่ย พี่น้องก็จะเห็นว่า ตัวเรานะครับเป็นคนบาป เมื่อเราได้สำนึกถึงเรื่องความผิดความบาปแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือการสารภาพความบาปของเราครับ การสารภาพก็หมายถึงการยินยอมต่อพระคำหรือว่าพระวจนะของพระเจ้า การยินยอมนะต่อพระเจ้าโดยเฉพาะพระคำของพระองค์ แทนการแก้ตัวและอ้างเหตุผลมา สนับสนุนมาเข้าข้างการกระทำของตนเองนะครับ การสารภาพกำลังเรียกร้องให้เราทำหรือคิดในสิ่งที่เป็นความจริงอย่างที่เป็นนั่นคือความบาปเมื่อเราคิดอย่างนี้ครับเราก็จะสารภาพบาปของเรา และพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงยกโทษให้เรา พี่น้องคริสเตียนคงจำได้นะครับที่ห้องชั้นบน พระเยซูเนี่ยทรงล้างเท้าให้กับเหล่าสาวก เป็นเรื่องที่พระองค์ทรงทำอยู่ในปัจจุบันนี้ที่เบื้องขวาของพระบิดาในสวรรค์ พระองค์ชำระเราอยู่ พี่น้องไม่สามารถเดินไปตามถนนโดยปราศจากจิตใจที่สะอาดหรือสายตาที่ มองเห็นนะสะอาดไม่มีฝุ่นหรือหูที่ ปกติได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการชำระแม้บางทีเท้าหรือมือไม่สะอาด ด้วยเหตุนี้เราต้องเข้ามาสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้า หลังจากงานเลี้ยงปัสกาพระเยซูก็มาที่งานเลี้ยงแล้วก็เริ่มล้างเท้าให้กับเหล่าสาวก ในพระธรรมยอห์นบทที่13ข้อ8พระเยซูตรัสตอบเขาว่าถ้าเราไม่ล้างท่านแล้วท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ครับหมายถึงการชำระในสิ่งที่อยู่ในใจเรา มีคนมากมายพยายามที่จะทำงานของพระเจ้าแต่ไม่ได้เดินอยู่ในทางของพระเจ้าไม่ได้เดินอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าที่บอกให้เดินเอาไว้ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อ ข้อ 6-7 นะครับถ้าเราจะว่าเราร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์และยังดำเนินอยู่ในความมืดเราก็พูดมิสาและไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริงแต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่างเราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ว่าเราเดินทำอะไร ไปไหนสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าพระวจนะของพระเจ้ามีผลยังไงและเราสารภาพบาปของเราด้วยการสำรวจตัวเราเองหรือไม่โดยไม่ เข้าข้างไม่ยกเหตุผลมาเข้าข้างตนเองถ้าเราไม่ชำระล้างตัวให้บริสุทธิ์ พระเจ้าก็จะไม่มีส่วนใน เราจะไม่ได้เข้าร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ด้วยเหตุนี้ครับจากพระธรรมตอนนี้ชาวอิสราเอลใช้เวลา1 ใน 4ของวันในการอ่านธรรมบัญญัติและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันเพื่อสารภาพความผิดบาป ของเขาต่อพระเจ้าคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการพระคัมภีร์ทางอากาศครับรายการนี้ มีเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ผู้ประกาศข่าวประเสริฐจัดเสนอ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
วันนี้ ข้าเฝ้าพระองค์ ด้วยใจชอกช้ำเหลือเกิน ข้ารำร้องต้องการพระองค์ ขอทรงอย่าทอดทิ้งข้าไป เมื่อไม่มีแรงข้าจะนั่งลงนับพระคุณ ที่มีอยู่มากมาย ขอพระองค์นำได้โปรดทำการรื้อฟื้นหัวใจใหม่ให้ข้าพ้นวันโหดร้าย ใจที่ยับยั้งแตกสลายขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดี น้ำตาทุกๆหยด บาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตา ก็รอคอยค่ำคืนเปลี่ยนเป็นเช้า ข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ กเวลา พระบิดา โปรดทรงรักษาข้าด้วยความรัก
ข้ารู้ พระองค์ได้ยิน บทเพลงคร่ำครวญของใจ หลบอยู่ใน ใต้ปีกพระองค์ ข้าอุ่นใจในรักมั่นคง เมื่อไม่มีแรง ข้าจะนั่งลงนับพระคุณ ที่มีอยู่มากมาย ขอพระองค์นำ ได้โปรดทำการรื้อฟื้นหัวใจใหม่ให้ข้าพ้นวันโหดร้าย ใจที่ยับยั้งแตกสลาย ขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดี น้ำตาทุกๆหยด บาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตา คือรอคอยค่ำคืนเปลี่ยนเป็นเช้า ข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเวลา พระบิดาโปรดทรง รักษาข้าด้วยความรัก ใจที่ยับยั้งแตกสลาย ขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดี น้ำตาทุกๆหยด บาดแผล ที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตา คือรอคอยค่ำคืนเปลี่ยนเป็นเช้า ข้าเฝ้ารอรักพระ องค์อยู่ทุกเวลา พระบิดาโปรดทรง รักษาข้าด้วยความรัก พระบิดาโปรดทรง รักษาข้าด้วยความรัก